Khontidtiew สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดไม่ได้อยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับทุกคน แต่วันนี้แอดมาอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เป้าหมายในวันนี้เราต้องการจะมาถ่ายช้างเล่นน้ำกันนะครับทุกคน ได้ข่าวว่าช้างลงน้ำในช่วงฤดูร้อน โขลงใหญ่มากๆเลยครับ แอดอยากจะมาเห็นกับตา แล้วก็อยากจะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้กับทุกคนได้รับชมเหมือนกันนะครับ ขอให้แอดโชคดีด้วยนะครับ ระหว่างทางก็เจอสายน้ำแห่งนี้ครับ เป็นสายน้ำหล่อเลี้ยง ให้กับสัตว์ป่านานาชนิดได้ลงมาดื่มกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงจุดสำคัญนะครับ นั่นก็คือทุ่งกระมังครับทุกคน บรรยากาศตอนเช้านี้สดชื่นมีหมอกลงนะครับ อากาศเย็นมากๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวทุกท่านมาถึงก็จะมาถ่ายรูปในทุ่งนี้ครับ แอดก็เตรียมพร้อมมากๆเลยครับทุกคน วันนี้อยากเจอสัตว์มากๆ แอดอยากจะเจอน้องช้าง แต่แอดก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องจะมาให้แอดเจอหรือเปล่าวันนี้ครับผม สักพักเราก็ออกเดินทางกันครับทุกคน เราจะไปถ่ายช้างโขลงกันนะครับ พอมาถึงเราก็ตั้งกล้องกันเลยครับทุกคน เขาบอกว่าบริเวณนี้น้องช้างชอบลงมาเล่นน้ำครับ ทุกคนดูสิครับ น้ำน่าเล่นมากๆ แล้วก็จะมีน้องกวางนะครับ นอนอยู่อีกฝั่งนู้น แล้วก็จะลงเล่นน้ำกับช้างพร้อมๆกันครับ ทุกคนครับ เวลาดูสัตว์ป่าเราอย่าส่งเสียงดังกันนะครับ เพราะว่าน้องจะตกใจเราได้ครับ และน้องอาจจะไม่ลงมากินน้ำที่นี่เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่เงียบๆ แล้วก็ต้องใช้เลนส์ที่ซูมเข้าไปนะครับทุกคน เนี่ยแอดใช้เลนส์ซูมตั้ง 300 เมตร ยังซูมไม่ถึงตัวน้องเลย แต่ไม่เป็นไรครับ แอดได้เอาภาพบรรยากาศตอนเช้าที่แอดถ่ายได้มาให้ทุกคนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเนื้อทรายครับทุกคน มาทุ่งกระมัง มาภูเขียว สัตว์ที่ทุกคนจะได้เจอนั้นก็คือ น้องเนื้อทรายนั่นเองครับทุกคน ดูสิครับ น่ารักมากๆเลย น้องเนื้อทรายนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับทุกคน เป็นสัตว์ตระกูลกวางนั่นเอง แต่ลักษณะพิเศษของน้องจะตัวป้อมๆไม่สูงเหมือนกวางครับทุกคน ขาน้องจะสั้นแล้วก็มีเขายาวสวยเลยครับ เหมือนอยู่ในนิยายเลยครับทุกคน สวยมากๆ ทุกคนครับแอดเจอนกยูงด้วยครับ นกยูงตัวผู้ครับผม ดูสิครับตัวใหญ่มากๆหางยาวมากๆสวยงามมากเลย วันนี้แอดมาเจอ2ตัวนะครับคือตัวเมียกับตัวผู้อยู่ด้วยกันครับ แต่ตัวเมียแอดถ่ายไม่ทันครับทุกคนพอสักพักแอดก็เปลี่ยนที่ครับไปถ่ายที่อื่นต่อทุกคนเมื่อกี้ไปนั่งเฝ้าช้างไม่ออกครับ มาดูรอบนี้นะครับ ว่าเราจะเจออะไรไหมทุกคนครับ ดูสิครับเราต้องใช้เสียงเบามากๆเป็นธรรมดานะครับทุกคนที่เราจะงดใช้เสียงตอนถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าเราอยากให้น้องสัตว์อยู่กับเรานานๆครับทุกคนครับสรุปวันนี้เราแห้วครับผมไม่เจอช้างเลย แต่แอดก็ยังมีรูปภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม Khontidtiew ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Khontidtiew และช่อง YouTube Khontidtiew ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับบ๊ายบาย